สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และนี่คือการสปอย Escape from New York นำแสดงโดยพระเอกฝีมือดี Kurt Russell จะเป็นยังไงเมื่ออดีตหน่วยรบพิเศษต้องทำภารกิจแหกนรกนิวยอร์กก่อนชมคลิปผมขอทุกคน1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ หนังได้เล่าถึงปี 1988 ที่อาชญากรรมในอเมริกันเพิ่มขึ้นถึง 400%เมืองนิวยอร์กที่เคยมีอิสระ กลายเป็นคุกที่มีการป้องกันแน่นหนาที่สุดในประเทศ มีการสร้างกำแพงสูง 50 ฟุต ตามแนวชายฝั่งนิวเจอร์ซีย์ข้ามแม่น้ำฮาเลม และลัดเลาะไปตามชายฝั่งบรุกลิน กำแพงล้อมรอบตัวเกาะแมนฮัตตัน สะพานและเส้นทางถูกวางระเบิด กรมตำรวจสหรัฐรวมถึงกองทัพตั้งฐานทัพอยู่รอบๆเกาะ ภายในคุกจึงไม่มีเจ้าหน้าที่ มีเพียงนักโทษ และโลกที่พวกเขาสร้างขึ้น กฎที่แสนเรียบง่าย เมื่อเข้าไปแล้วก็ห้ามออกมา ปี 1997 ปัจจุบัน มีนักโทษกำลังหลบหนีจากเรือนจำคุ้มกันสูงสุดเกาะแมนฮัตตัน แต่พวกนี้เนี่ยก็ถูกจับได้ขณะที่ใช้แพข้ามแม่น้ำ เจ้าหน้าที่สั่งให้กลับไปไม่งั้นจะยิงซะ แต่พวกนี้ก็ยังดื้อจนสุดท้ายก็ถูกยิงจบชีวิต ที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยเกาะลิเบอร์ตี้พระเอกครับสุดยอดอาชญากรรมอันดับหนึ่งสเน็กที่ถูกจับตัวได้ เวลาเดียวกันก็ได้เกิดเรื่องใหญ่เครื่องบิน Air Force One ถูกผู้ก่อการร้ายยึดเครื่อง โดยเรียกตัวเองว่าผู้ปลดปล่อยแห่งสหรัฐ ซึ่งเครื่องบินลำนี้มีท่านประธานาธิบดีอยู่ ซึ่งก็หาทางหลบหนี และดูเหมือนว่าจะมีวิธีเดียว นั่นคือใช้กระสวยกาใส่เครื่องติดตาม กรณีที่เขาหลุดไปจากกระสวย และไม่นาน Air Force One ก็พุ่งชนตึกพร้อมกับกระสวยที่ดีดตัว เจ้าหน้าที่รีบไปที่นั่น พบกระสวยก็จริง แต่ไม่มีประธานาธิบดีอยู่ในนั้น และตอนนั้นผู้คณะปฏิวัติคนหนึ่งก็ได้เดินมาเจรจา ซึ่งเขาชื่อว่าโรเมโร ถ้าแต่ตัวเขาผู้นำแกตาย และถ้าไม่ขึ้นบินใน 30 วิ มันก็จะตาย ชายคนนี้โชว์นิ้วประธานาธิบดี มันเริ่มนับถอยหลัง บ๊อบฮอกผบ.ตร.รีบสั่งทุกคนถอยไปก่อน ฉากตัดมาครับรองประธานาธิบดีโทรคุยกับฮอกถึงความเป็นไปได้ที่จะช่วยประธานาธิบดี ถ้าส่งฮอเข้าไป พวกมันก็จะฆ่าเขา ตอนนี้พวกมันยังไม่เรียกร้องอะไรฮอกต้องการคำอนุมัติให้บุกก่อน 8:45 พรุ่งนี้ พอวางสายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พาตัวพระเอกเข้ามา ซึ่งฮอกเป็นคนสั่งมาเอง เขาสั่งให้ทุกคนออกไปก่อน เขารู้ว่าพระเอกอันตราย แต่เขารับมือได้ ทั้งสองได้อยู่ตามลำพังฮอกอ่านประวัติพระเอก ซึ่งเขาเคยเป็นหน่วยรบพิเศษครับ2เหรียญกล้าหาญด้วย อายุน้อยที่สุดที่ประธานาธิบดีมอบเหรียญให้ เขาปล้นโรงเก็บของรัฐทำให้ต้องติดคุกตลอดชีวิตฮอกมีข้อเสนอ พระเอกหยิบบุหรี่มาดูด ถามว่านายคือใครฮอกก็บอกไปผบ.ตร.เขาจะล้างอภัยโทษทุกอย่างที่พระเอกทำผิดในอเมริกา ถ้าไปช่วยประธานาธิบดีที่ถูกกลุ่มปฏิวัติจับตัวไป ท่านอยู่ในนิวยอร์กพระเอกจงไปที่นั่น หาท่านให้เจอใน 24 ชั่วโมง และพอออกมาจะเป็นอิสระ พระเอกก็ขอคิดดูก่อน ไม่ก็หาประธานาธิบดีใหม่ ซึ่งฮอกเนี่ยให้เวลาคิดไม่ได้เราอยู่ในสงครามประธานาธิบดีจะตายไม่ได้พระเอกนิ่งคิดทำไมถึงเลือกฉันฮอกก็บอกทันทีพระเอกมีฝีมือฉกาจขับเครื่องบินได้เยี่ยมรู้วิธีกบดานเงียบและตอนนี้ฮอกมีแค่พระเอกสุดท้ายเขาก็ตกลงทำเจ้าหน้าที่อธิบายกับพระเอกคนพวกนี้มีรถขับหลายคนเอายานพาหนะมาแปลงใช้ใหม่พวกนั้นน่าจะมีแหล่งน้ำมันอยู่ในนั้นพวกมันยึดพื้นที่ใต้ดินเอาไว้นี่คือเครื่องติดตามส่งสัญญาณวิทยุได้15นาทีถ้ากดปุ่มพวกฮอกเนี่ยจะตามรอยไปได้ซึ่งดาดฟ้าตึก World Trade เป็นจุดเดียวที่จะให้พระเอกลงได้ที่อื่นพวกมันจะเห็นซึ่งบนดาดฟ้ามีลิฟต์ตัวหนึ่งยังใช้งานได้ฮอกเนี่ยก็อธิบายทุกอย่างที่พระเอกต้องรู้ซึ่งประธานาธิบดีมีสัญญาณอยู่ที่ข้อมือที่ถ้ากดแล้วเครื่องนี้มันจะบอกทั้งทิศทางระยะห่างเขาพาพระเอกไปฉีดสารต้านพิษที่จะหยุดเชื้อแบคทีเรียและก็ไวรัสเผื่อเจอพวกมันเล่นงานตอนนี้เหลือ 22 ชั่วโมงกว่าซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือเวลาที่การประชุม summit ที่ฮาร์ตฟอร์ดจะจบลงซึ่งประธานาธิบดีสหรัฐจะต้องไปให้ถึงก่อนที่จีนและโซเวียตจะกลับบ้านซึ่งท่านมีกระเป๋าติดไปด้วยมันเป็นเทปบันทึกเสียงข้างในเกี่ยวกับนิวเคลียร์ฟิวชั่นมันสำคัญมากเพราะว่าคือทางรอดของมนุษยชาติและหมอก็ทำการฉีดยาให้พระเอกแต่พอฉีดเข้าไปแล้วฮอกเนี่ยก็ได้เฉลยมันคือแคปซูลพิเศษที่ทางรัฐคิดค้นขึ้นมาภายใน 20 ชั่วโมงมันจะระเบิดครับทำให้พระเอกต้องตายซึ่งเมื่อรู้แบบนั้นพระเอกก็เดือดมากบอกให้เอามันออกเดี๋ยวนี้หมอบอกทันทีเราสามารถเอามันออกได้แต่พระเอกต้องทำงานให้สำเร็จซะก่อนทำให้เขาไม่มีทางเลือกจะหนีก็ไม่ได้ต้องช่วยประธานาธิบดีออกมาเท่านั้นพระเอกบอกฮอกถ้าออกมาได้ฉันฆ่านายแน่ จากนั้นพระเอกก็ไปขึ้นเครื่องเดินทางไปยังตึก World Trade ในนิวยอร์กตอนนี้เหลือเวลา 21 ชั่วโมงแล้วพระเอกต้องพึ่งตัวเองเท่านั้นเมื่อเข้าไปพวกฮอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกจนกว่าจะออกมาพระเอกบินไปถึงบริเวณตึกนั้นลงจอดที่ดาดฟ้าใช้ลิฟต์ลงไปในตึกรายงานพวกฮอกตอนนี้เขาอยู่ในชั้น 50 ของตึก World Trade เหลือเวลา 19 ชั่วโมงกว่าถ้าว่าชั้นนี้ต้องมีใครบางคนอยู่ด้วย พระเอกก็เดินตามสัญญาณไปจนไปถึงโรงละครแห่งหนึ่งที่ผู้คนที่นี่กำลังดูการแสดงอยู่ซึ่งสัญญาณเนี่ยมันอยู่ด้านล่างแต่พอพระเอกเดินเข้าไปชายคนหนึ่งก็เดินตามมาเขาชื่อว่าแคบบี้เห็นหน้าพระเอกก็รู้จักทันทีเพราะว่าเขาคือสเน็กอาชญากรชื่อดังแคบบี้เป็นแฟนคลับตัวยงเลยพระเอกลงไปชั้นล่างแคบบี้ก็ตะโกนไล่หลังว่าคุณไม่ควรลงไปในนั้นพระเอกเจอชายคนหนึ่งและพวกมันเนี่ยก็จะฆ่าเขาแต่พระเอกก็จัดการได้ชิวๆก่อนจะถึงตัวสัญญาณแต่มันกลับไม่ใช่ตัวประธานาธิบดีครับเป็นชายบ้าคนหนึ่งชายคนนี้ก็บอกว่าตัวเขาเองตื่นมาเนี่ยสายรัดข้อมือนี้มันก็อยู่ที่แขนเขาละพระเอกก็รีบวิทยุบอกฮอกว่าประธานาธิบดีตายไปแล้วเขาจะกลับเดี๋ยวนี้แต่ว่าฮอกเนี่ยก็ไม่อนุญาตยังเหลือเวลาอีก18ชั่วโมงจงตามหาต่อไปเพราะว่าถ้ากลับมาเนี่ยฮอกจะเผาพระเอกซะทำให้พี่แกต้องอยู่ต่อครับพระเอกก็นั่งพักเซ็งจนได้เจอคนของที่นี่เขาก็รีบไปหลบข้างในและก็ได้เจอสาวคนหนึ่งครับที่ติดอยู่ที่นี่เช่นกันเธอขอบุหรี่พระเอกก็ยื่นให้ และพอเห็นหน้าชัดๆเนี่ยเธอก็ต้องตกใจเพราะว่านี่คือสเน็กเธอคิดว่าพระเอกตายไปแล้วซะอีกคุณมาทำอะไรที่นี่เธอถามพระเอกก็บอกไปว่าตามหาประธานาธิบดีเข้ามาพาตัวท่านออกไปแต่แล้วพวกนั้นเนี่ยก็โผล่มาจากด้านล่างพระเอกรีบวิ่งออกมาจนได้เจอกับแคบบี้ซึ่งเขาเป็นแท็กซี่ครับทำงานอยู่ที่นี่มา30 ปีแล้วเขารับพระเอกขึ้นมาถามว่าเขามาทำอะไรที่นี่และเมื่อรู้ว่าพระเอกกำลังตามหาคนอยู่แคบบี้เนี่ยก็ให้บอกมาได้เลยเขารู้จักทุกคนที่นี่พระเอกก็จ่อปืนใส่เขากำลังตามหาประธานาธิบดีแคบบี้บอกทันทีคนที่จับตัวไปคือท่านดุกเจ้าพ่อของนิวยอร์กหัวหน้าของคนเหล่านี้พระเอกต้องการจะพบตอนแรกเนี่ยแคบบี้ก็ไม่ยอมครับเพราะว่าพาไปก็มีแต่ตายเท่านั้นแต่พระเอกก็จ่อปืนบังคับบวกกับแคบบี้ก็อยากช่วยจึงยอมให้เป็นกรณีพิเศษแคบบี้ไปเคาะประตูสาวคนหนึ่งขานรับแคบบี้ขอเข้าไปแต่ว่าเธอก็ไม่สนจนแคบบี้บอกว่าสเน็กอยากจะเจอเนี่ยเมื่อได้ยินชื่อสเน็กเนี่ยเธอก็รีบเปิดทันทีซึ่งเธอก็คือแม็กกี้ลูกน้องของท่านดุกเธอเห็นพระเอกก็ตกใจทุกคนคิดว่าเขาตายไปแล้วพระเอกบอกเขาต้องการเจอดุกแม็กกี้นำตัวไปพบเบรนลูกน้องคนสนิทของดุกแต่ก็พีคไปอีกเพราะว่าเบรนเนี่ยคือเพื่อนเก่าของพระเอกและก็เคยทรยศเขาด้วยเมื่อราว4 ปีก่อนพระเอกจ่อปืนใส่ทันทีถามถึงประธานาธิบดีเบรนก็บอกไม่รู้พระเอกบอกเขามีเครื่องบินเจ็ตจะพาพวกเบรนไปจากที่นี่แต่พวกเบรนเนี่ยต้องพาเขาไปเจอประธานาธิบดีก่อนแม็กกี้บอกพวกเธอมีข้อตกลงกับท่านดุกว่าถ้ามีประธานาธิบดีท่านดุกจะพาทุกคนไปจากที่นี่พระเอกบอกทันทีว่าไม่มีทางถ้าเกินเวลาประธานาธิบดีก็จะไร้ความหมายซึ่งก็คือเลยเวลาประชุมนั่นเองฉะนั้นให้รีบส่งตัวประธานาธิบดีมาให้เขาซึ่งพวกเบรนเนี่ยก็ไม่ยอมครับเมื่อเจรจากันไม่ได้พระเอกก็จ่อปืนใส่บอกแม็กกี้กล่อมเบรนซะไม่งั้นตายทั้งคู่สุดท้ายพวกนี้ก็ยอมเบรนนำทางพระเอกไปหาดุกแต่แล้วตอนนั้นขบวนท่านดุกเนี่ยก็ผ่านมาพอดีซึ่งเขาเป็นคนดำครับพวกพระเอกแอบดูอยู่เบรนพูดขึ้นท่านดุกต้องการพิมพ์เขียวสะพานเพื่อจะพานักโทษเหล่านี้ออกไปซึ่งมีแค่เบรนเท่านั้นที่อ่านได้ถ้ารู้ว่าเบรนอยู่กับพระเอกเนี่ยเขาได้ตายแน่พระเอกจึงบอกงั้นก็รีบไปพาตัวประธานาธิบดีออกมาซึ่งท่านอยู่อีกฝั่งหนึ่งพระเอกมองกาดในรถก่อนจะแอบเข้าไปจัดการกาด2 คนและก็เอารถพวกมันไปพวกเขาขับฝ่าคนของดุกซึ่งมีอยู่หลายสิบคนแต่ก็รอดมาได้ประธานาธิบดีอยู่ในรถไฟซึ่งมีคนของดุกเฝ้าอยู่พวกเบรนก็ไปพูดทวงเวลาพระเอกก็แอบเข้าไปจนได้เจอประธานาธิบดีเขาได้บวกกับกาดจนได้รับบาดเจ็บที่ขาพระเอกพาประธานาธิบดีออกมาทว่าก็เจอคนของดุกตอนแรกเนี่ยพระเอกก็เอาอยู่แต่พวกนี้มันก็เยอะเกินสุดท้ายก็ถูกจับตัวได้และดุกก็เดินมาถามว่าพระเอกเป็นใครอีกฝ่ายก็เอาแต่นิ่งดุกเนี่ยก็ทำการบิดลูกธนูที่ปักอยู่ขาพระเอกเบรนเห็นแบบนั้นจึงตอบแทนเขาคือสเน็กอาชญากรคนนั้นซึ่งดุกก็เคยได้ยินชื่อเสียงอยู่เหมือนกันตอนแรกก็คิดว่าพระเอกตายไปแล้วและพวกมันก็จับตัวเข้าไป เวลาล่วงมาถึงเช้าอีกวัน รองประธานาธิบดีสั่งฮอกเนี่ยให้บุกเข้าไปได้ แต่อีกฝ่ายบอกรอก่อน พระเอกก็รู้สึกตัว โดยคนของดุกยืนเฝ้าอยู่ และจ่อหน้าไม้ใส่พร้อมยิง เรนเดินไปหาดุกที่กำลังซ้อมยิงเป้าใส่ประธานาธิบดี ดุกเนี่ยต้องการพิมพ์เขียวเพื่อใช้ข้ามสะพาน ตอนนี้มันอยู่ที่บ้านเรน ดุกเนี่ยมันก็บังคับให้ประธานาธิบดีกล่าวยกย่องมัน อีกฝ่ายก็ยอมพูดท่านดุกแห่งนิวยอร์กท่านคืออันดับหนึ่ง ดุกก็พอใจมาก สั่งเบรนไปเอาพิมพ์เขียวมา ก่อนไปเบรนก็ขอร้องด้วย ว่าอย่าฆ่าพระเอกเลย เราต้องใช้เขา ดุกยิงโดนกระเป๋าประธานาธิบดี ซึ่งมันมีเทปอยู่ในนั้น และโรเมโรก็ได้เก็บเทปนั้นไว้ ซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าคืออะไร พระเอกถูกคนของดุกล้อม ขณะที่พวกเบรนก็ปรึกษากัน โดยจะช่วยพระเอก ถ้าเขาพูดความจริงเรื่องเจ็ตพวกเขาเนี่ยจะออกไปจากที่นี่ ตอนนั้นดุกส่งจดหมายถึงฮอกผบ.ตร.ให้พวกเขาเนี่ยนิรโทษกรรมนักโทษนิวยอร์กแลกกับชีวิตประธานาธิบดี สถานที่นัดหมายถนน 69 ที่สะพาน พรุ่งนี้ตอนเที่ยง รองประธานาธิบดีก็เอ่ยขึ้น คนที่ฮอกส่งไปซึ่งคือพระเอกเนี่ยป่านนี้คงตายแล้วฮอกพยายามติดต่อกับพระเอก แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ซึ่งเวลาเหลืออีก2 ชั่วโมงครับ พระเอกถูกพาตัวออกมา มีชายเข็นศพเดินผ่าน พวกมันเนี่ยจะให้เขาขึ้นชก ทุกคนมารวมตัวกันที่นี่ โห่พระเอกที่กำลังเดินขึ้นเวที ผู้ต่อสู้เขาคือพี่ยักษ์คนนี้ ทุกคนเนี่ยก็เฮท่านดุกที่อยู่ด้านบนก็สั่งทุกคนเงียบก่อน เขาบอกพรุ่งนี้พวกเขาเนี่ยจะเป็นอิสระ พวกมันส่งมือดีที่สุดมา ซึ่งคือพระเอก และพรุ่งนี้เขาจะให้พระเอกเดินนำหน้า แต่จะมีเพียงศีรษะเท่านั้น จากนั้นดุกก็ประกาศให้สู้ได้ พระเอกที่บาดเจ็บขาเนี่ยก็ต้องสู้เอาตัวรอดไปก่อน ขณะที่พวกเบรนเขาแอบไปยังห้องประธานาธิบดี โดยมีโรเมโรเฝ้าอยู่ ซึ่งเขาเนี่ยใส่หมวกของแคบบี้ โดยใช้เทปของประธานาธิบดีแลกมา เบรนก็โกหกว่าท่านดุกสั่งมาให้เขาไปตรวจตัวประธานาธิบดี เพราะว่าอาจจะมีไซยาไนด์แต่พอเข้าไปเนี่ยเขาและแม็กกี้ก็ได้จัดการทุกคนในห้องนั้น และช่วยประธานาธิบดีออกมา กลับมาที่เวทียังไม่รู้ผลแพ้ชนะ พวกเขาทำการเปลี่ยนอาวุธ เป็นโล่กำบังและก็ไม้ติดเหล็กแหลมสองคนบวกกันต่ออย่างสูสีผู้คนก็เชียร์กันอย่างเมามันทว่าสุดท้ายเป็นพระเอกครับที่สามารถจบชีวิตอีกฝ่ายได้ ทุกคนในนี้เงียบกริบก่อนที่จะตะโกนชื่อพระเอก เขารีบไปจับแขนชายคนหนึ่งที่เอาสายรัดข้อมือไป พระเอกก็กดสัญญาณเพื่อแจ้งให้ฮอกทราบ เวลาเดียวกัน ลูกน้องเนี่ยก็รีบมาแจ้งดุกว่าประธานาธิบดีหายตัวไปแล้ว ด้านฮอกที่กำลังจะขึ้นฮอบุกไปยังนิวยอร์กเมื่อรู้ว่าพระเอกยังไม่ตายเนี่ย พวกเขาก็ชะลอไว้ก่อน รองประธานาธิบดีบอกอาจไม่ใช่พระเอกกดปุ่มก็ได้ แต่ฮอกมั่นใจเป็นเขาแน่นอน มีแค่สเน็กเท่านั้นที่รู้ ให้เวลาเขาอีกหน่อย พระเอกได้เจอเบรนตอนแรกเนี่ยก็จะใช้เครื่องบินเจ็ตหนีแต่ว่าตอนตัดเชือกมันก็ดันตกตึกจึงต้องใช้วิธีอื่นพวกเขาลงลิฟต์มาชั้นล่างพระเอกจ่อปืนใส่เบรนขอกุญแจรถและก็พิมพ์เขียวเขาไม่ต้องการให้พวกเบรนเนี่ยไปด้วยแล้วเดี๋ยวทรยศเขาซ้ำอีกรอบพระเอกให้ส่งเทปของประธานาธิบดีมาด้วยแต่ว่าเบรนก็ไม่มีแต่เขารู้ว่าอยู่ที่ไหนสาบานได้เลยขอแค่พาพวกเขาไปด้วยสุดท้ายพระเอกก็ต้องยอมแต่พอพวกเขาไปถึงรถเบรนพวกดุกเนี่ยก็ดักรออยู่แล้วแต่พระเอกก็ชิงจังหวะยิงปืนใส่พวกมันแล้วก็รีบหนีออกมาซึ่งแคบบี้ก็ขับรถมารออยู่แล้วพระเอกขอขับเองซึ่งเทปอยู่กับแคบบี้นี่เองครับเบรนเนี่ยรู้ว่าเขาเอาหมวกแลกกับโรเมโรมาพระเอกเปิดฟังเทปซึ่งก็เกี่ยวกับนิวเคลียร์ฟังก์ชันจริงๆอย่างที่ฮอกบอกประธานาธิบดีบอกส่งมาแต่พระเอกให้ตอนนี้ไม่ได้เขาต้องมอบมันให้กับฮอกซึ่งดุกเนี่ยก็ขับตามมาแล้วเขาถึงสะพานซึ่งมีระเบิดวางอยู่แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนและพอขับไปไม่ไกลพวกเขาเนี่ยก็โดนบอมรถผ่าครึ่งทุกคนปลอดภัยดีเว้นแคบบี้ที่ไม่รอดที่เหลือเนี่ยก็ลงวิ่งต่อก่อนจะเป็นเบรนที่โดนบอมไปอีกแม็กกี้เห็นก็เศร้ามากพระเอกก็เช่นกันแต่ไม่มีเวลาเบรนตายไปแล้วต้องรีบไปต่อแม็กกี้ก็ยังนิ่งเธอขอถ่วงเวลาให้ที่นี่พอดุกมันขับมาแม็กกี้เนี่ยก็รัวปืนใส่ทันทีแต่ก็ไม่ได้ผลสุดท้ายเธอก็โดนชนและจบชีวิตไปอีกคน ด้านฮอกตอนนี้ก็ได้รับแจ้งว่าพระเอกเนี่ยกำลังข้ามสะพานเขารีบสั่งคนไปที่นั่นทันทีพระเอกพาประธานาธิบดีมาถึงกำแพงเจ้าหน้าที่รีบดึงตัวเขาขึ้นไปแต่ว่าดุกเนี่ยมันก็วิ่งมาถึงแล้วพระเอกเหลือเวลา2 นาทีก่อนที่ตัวเขาจะระเบิดดุกรัวปืนใส่และย่องเข้ามาพระเอกหาจังหวะเข้าจากด้านหลังซัดหน้ามันร่วงเจ้าหน้าที่ส่งเชือกลงมาพระเอกรีบดึงเชือกขึ้นไปแต่แล้วเชือกเนี่ยก็ดันหยุดดุกลุกขึ้นมาจะยิงซึ่งเป็นแผนของประธานาธิบดีครับที่หลอกให้ดุกวิ่งออกมาเขาจัดการรัวปืนใส่ดุกจนมันไปหวันในที่สุดจากนั้นก็รีบดึงพระเอกขึ้นมาพวกเขาเนี่ยข้ามไปอีกฝั่งของกำแพงซึ่งหมอก็รออยู่แล้วพระเอกรีบเดินกระเพกไปหาหมอซึ่งอีกฝ่ายก็จะรีบช่วยเขาแต่ว่าฮอกก็ห้ามไว้เขายื่นมือขอเทปพระเอกก็ส่งให้หมอรีบฉีดยาถอนพิษซึ่งก็โคตรเฉียดฉิวเพราะว่าอีก2 วินาทีเนี่ยก็จะหมดเวลาพอดี เจ้าหน้าที่แต่งตัวให้ประธานาธิบดีเพื่อจะออกอากาศในอีก3 นาทีพระเอกเดินเข้ามากาจะห้ามไว้แต่ประธานาธิบดีไม่ว่าอะไรเขาขอบคุณมากอยากได้อะไรก็บอกมาเลยพระเอกแค่อยากจะถามเขาไปช่วยท่านออกมาเนี่ยทำให้หลายคนต้องตายพวกเบรนแม็กกี้และแคบบี้เขาอยากรู้ว่าประธานาธิบดีรู้สึกยังไงอีกฝ่ายก็ตอบแค่ว่าเขารู้สึกซาบซึ้งและอยากขอบใจพวกเขาพระเอกเดินออกมาซึ่งฮอกเนี่ยก็ดักรออยู่เขาถามว่านายอยากจะฆ่าฉันหรือยังล่ะพระเอกบอกตอนนี้เขาเหนื่อยมากไว้คราวหน้าฮอกมีข้อเสนออยากให้พระเอกไปลองคิดดูพวกเขากำลังจะสร้างทีมพระเอกดูไม่สนเท่าไหร่ ประธานาธิบดีออกอากาศ เขากล่าวขอโทษที่ไม่ได้ไปประชุม summit ด้วยตัวเอง เขาหวังว่าประเทศชาติที่ยิ่งใหญ่ของเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบ ประธานาธิบดีเปิดเทปทว่ามันกลับเป็นเพลงจากรถแท็กซี่ของ cabbie หรือว่าเทปที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่กับพระเอกต่างหาก เขาดึงทำลายมันทิ้ง ก่อนที่หนังจะจบไป และนี่คือ Escape from New York แหกนรกนิวยอร์ก ซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.1 เต็ม 10 คะแนนครับ และเว็บ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 88%ฝั่งคนดู 77%ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ